โอ้โห เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวถ้าเล่าเยอะกว่านี้นะ ถ้าถ้าเล่าช็อตที่เออรุกิชวนอาบน้ำด้วยกันนะ โอ้โห แม่งต้อง มันต้องแบบแชททะลุแล้ว ไม่ ใครมันจะไปอาบเขาเรียกทุกคน ห้องน้ำมันก็เล็กกระจึ๋งหนึ่ง เข้าไปสองคนแม่งก็ไอ้นั่นตายห่าทุกคน คือคนญี่ปุ่นเขา skinship กันเป็นเรื่องปกติหรอ เดี๋ยวค่อยถามวันที่รุกิมาออก แล้วถ้ารุกิแล้วถ้ารุกิตอบว่า เอาจริงๆคนญี่ปุ่นไม่ค่อยชอบ skinship หรอกแต่จะชอบ skinship กับคนที่ชอบเท่านั้น อันนี้คือแบบ ไม่เอานะ ถ้ารุกิตอบอยากอาบกับดิตโตคนเดียวทำยังไงครับ ตัวแตกตายทุกคนถึงตอนนั้นโอเค เรา ให้เขาไปเถอะ ถ้าเขาอยากได้เราเราก็แค่เอาให้เขาไปแค่นั้นแหละ ถ้าเขาจะขนาดนั้นแล้วอ่ะ เขาไม่ตอบแบบนั้นหรอกยอมก็ได้ก็ยอม ผู้หญิงก็เอา <laughs> แป๊บนึงไลฟ์คนเดียวทำไมกูเขินวะเนี่ย งั้นผมขอตัวนะไม่ได้ ไม่ได้ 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 โอ้โห เหมือนรักพี่เสียดายน้องอ่ะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้อุโตะอุโตะตอนนี้อุโตะติดดิโตะหนักมากไม่ได้ไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าอุโตะน่ารักมากเว้ยมันจะมีมันจะมีครั้งหนึ่งเว้ยเราบอกอุโตะใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นนะใช่ไหมแล้วทีนี้เหมือนอุโตะมารู้ที่หลังว่า ว่าเราอะไปบอกรุกิก่อนที่จะไปบอกอุโตะเว้ยแล้วอุโตะก็เหมือนงอนอารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะทำไมไปบอกรุกิก่อนทำไมไม่ไม่มาบอกอุโตะก่อนอะไรเงี้ยคือเราจะต้องให้ลำดับความสำให้ความลำลำดับความสำคัญอุโตะเป็นที่หนึ่งเว้ยไม่งั้นอุโตะจะงอนเว้ยทุกคนใช่ใช่แล้ววันนี้เวลารุกิอะรุกิก็รู้ไงว่าเอ้ยอุโตะขี้งอนเว้ยรุกิก็จะเลยเลยรุกิก็จะบอกประมาณว่าเออเนี่ยต้องบอกอุโตะนะว่าเออบอกอุโตะคนแรกนะไม่งั้นเดี๋ยวโดนงอนนะรุกิก็จะแบบให้คำแนะนำมาเลยเอออุโตะกับรุกิเลือกใครครับ ไม่เลือกค่ะไม่เลือกเราเราสองคน เราเก็บไว้ทั้งสองคน
Yeah, boy.
เคยถามว่าอยู่กันแบบสามพีแล้วกัน เคยคุยกันเล่นๆด้วยเอ้ยพวกเราอยู่กันแบบสามพีแล้วกันนะอะไรเก็ตปะ
思い出を懐かしの体温でありのままでいて雨を添えて雨を添えて。